อ่ะวันนี้อยู่กับป๋ากุ๊กพรีเมียร์ลีกนะ เดี๋ยวเราจะ
ถ่ายไงพี่ถ่ายไง เอา
ถามเรื่องแมนยูซื้อขาย
ไม่ถ่ายไงเอาวิวไหม
เอาวิวด้วยเอาวิวด้วย
เอาวิวสวยๆด้วย
ใช่ใช่เอาวิวสวยๆด้วย
แหมลืมมุกซะแล้วนัดกันอย่างดีเลยเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้นัดกันอะ เหมือนไม่ฟังอะ กูเป็นคนอย่างนี้แหละเออกูเป็นคนอย่างนี้แหละ
เออ ครับ
อ่ะเดี๋ยวถามป๋ากุ๊กพรีเมียร์ลีกหน่อย
ครับพี่
ช่วงนี้ข่าวซื้อขายแมนยูบุ้มบ้ามเลยนะ
มือบัมซัมเบ้นะครับพี่
มาเตอุสคุนญ่า
คุณย่านี่ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจเลยแต่เราไม่รู้นะว่านักเตะบราซิลกับแมนยูเนี่ยมันจะ work ไหม
แต่คนนี้เล่นในพรีเมียร์ลีกนะ
นั่นแหละมันก็แอบน่ากลัวเหมือนกันว่ามันจะ
หร
work หรือเปล่า
อจะเข้าแผนไหม
ใช่ใช่ ด้วยความที่ไม่รู้กับนักเตะบราซิลกับแมนยูมันก็จะมีแบบนิดนึงอ่ะ
นิดนึง
นิดนึงใช่นักเตะอเมริกาใต้กับแมนยูเลยดีกว่ามันไม่ใช่แค่บราซิลหรอก
เออว่ะเจ๊ดำก็เตือนนะเรื่องปาร์ตี้นู่นนี่นั่นด้วย
ใช่ไหม ใช่ไหม เออแต่ก็ไม่แน่ใจไม่แน่เหมือนกันเรื่องนี้แต่เรื่องนี้มันเราแค่ทดไว้ก่อนเฉยๆแต่ว่าเป็นดีลที่ดีแน่นอน
โอเค โอเคดีลแรกมาแล้วดีลที่สองที่มีข่าวเลยกำลังกระแสแรงเลย
ครับ อ่าฮะ
ไบอันเอมบูโม
เอมิโม่น่าสนใจมากเพราะจริงๆมันเป็นนักเตะที่หลากหลายตำแหน่ง มันเล่นวิงแบ็กได้มันเล่นตัวรุกฝั่งขวาได้
เหรอ เอ้ยดีว่ะ
ใช่มันเล่นแบ็กขวาได้ด้วย
เอ้ยไอ้นี่สารพัดประโยชน์
เออเอเบโม่มันเล่นได้หลายตำแหน่งผมเลยมองว่าเฮ้ยเอเบโม่เนี่ยมันน่าสนใจมันสามารถมันเล่นตัวรับได้
อืม
ตัวรุกมันก็เล่นได้
อืม
เออผมว่าเป็น choice ที่ดีตรงที่ว่าอโมริมสามารถที่จะมาเพื่อโยกเล่นได้ทั้งตัวบนแล้วก็ตัวล่าง
แล้วตัวนี้ยิงประตูคมด้วย
ใช่ฤดูกาลแล้วยิง20ประตูให้เบรนท์ฟอร์ดในพรีเมียร์ลีก
เยอะมาก ก็ตามสถิติอ่ะยิงคนเดียวให้เบรนท์ฟอร์ดอ่ะมากกว่าเกมรุกของแมนยูอีกอ่ะ
ใช่รวมกันยังยิงไม่เท่าเบโม่เลย <laughs> ยอกแล้วก็อีกคนหนึ่งน่าสนใจวิซ่าก็น่าสนใจถ้าเบรนท์ฟอร์ดนะเออน่าสนใจเหมือนกัน
ถูก อ๋อพิซซ่าใช่ไหม แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยที่มีข่าวว่าเดินมาบังกล้องเนี่ยไอ้วาวไอ้เวน
<laughs> มาเอาน้ำมาให้บอสไงเออ
อ๋อโอเคมีข่าวเลยช่วงนี้กระแสแรงตอนแรกเหมือนจะเงียบไปแล้วตอนนี้มีมาอีกแล้ว
ครับ
วิกเตอร์เยเคเรส
ไอโยเคเลสเนี่ยผมว่า
หน้าเป้า
มันมีความน่าสนใจตรงที่ว่า ยูไนเต็ดไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกใช่ป่ะแต่แบบเอ๊ะทำไมเขาถึง
เฮ้ย
อ๋อขอโทษครับขอโทษ
เดี๋ยวมันจะโดนแบนเดี๋ยวจะโดนแบน
อ๋อขอโทษครับ คือโยเคเลสมันน่าสนใจที่ว่ายูไนเต็ดไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแต่ทำไมถึงยังมีข่าวตรงนี้อยู่ ทั้งที่เอาจริงๆอ่ะ อาร์เซนอลอ่ะใช่อย่างที่บอกไง คืออาร์เซนอลน่ะมันมีความดึงดูดมากกว่าตรงที่ว่าได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกด้วย
อืม อืม
ก็เลยเอ๊ะผมก็ยังแบบว่ายังรู้สึกไม่แน่ใจกับข่าวโยเคเลสเท่าไหร่ว่าจะมาจริงๆไหม
แต่อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะมันมีข่าวตรงที่ว่าเยเคเลสเนี่ยถ้าแมนยูจ่ายค่าตัวได้ไม่ติด
อืม ใช่
ย้ายมาได้ย้ายมาพร้อมย้ายมาร่วมงานกับรูเบนอโมริม
เออ เออ ถูกต้อง
ก็ให้อาร์เซนอลไปหาคนอื่นแทน
เออ
พี่ก็หาคนอื่นเลยถ้างั้นน่ะ
เขาไม่หาคนอื่นแล้วพี่อ้นน่ะเขามีของเขาแล้ว
ถีบตกน้ำซะมั้ง
ตลอดที่มาเขาใหญ่อะ
วิดีโอคอลทั้งทาง
เปล่าบ่นกับกูทั้งทางเลย <laughs> เดี๋ยวก็ตัดทิ้ง
เอ้ามีอะไรในใจนี่
Danger
<laughs> เอาเป็นเรื่องของโยเคเลสดีกว่าเพราะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของค่าตัวซึ่งมันก็ต้อง
ใช่
ตีไปว่าแมนยูไม่ได้มีเงินถุงเงินถังขนาดนั้นที่จะไปจ่ายค่าตัวอย่างวิซ่ามาเนี่ยมันจะเอาเท่าไหร่ 250,000 ใช่ไหม
อืมอืมอืม
ซึ่งผมว่าความรู้สึกผมนะ เอ้ยไม่เอโบโมไม่ใช่มิซ่าเอโบโมต้องการ 250,000ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันแพงไปหรือเปล่าใช่ผมว่าสัก เอเบโมสักแสน 150,000 120,000มันกำลังดีเพราะตอนได้เบรนท์ฟอร์ดผมว่าได้ไม่น่าเกินแสน
50,000
อ่ะเห็นไหม
ได้ 50,000
พอมาเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณจะเอามากกว่าเดิม5 เท่า
เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปได้ยากหน่อย
ด้วยสภาพที่ยูไนเต็ดเป็นอย่างนี้ด้วย
ใช่
โอเค
เพราะอย่างคุณย่ามาก็ 200,000แล้ว มัน
แล้ววันนี้เลยดิวล่าสุดเลยที่มีกระแสข่าวขึ้นมาอีกแล้ว
ยาก ฮะ
เอมี่มาร์ติเนส ประตูทีมชาติอาร์เจน
เฮ้ยผมว่าตัวนี้น่าสนใจ เพราะว่ามาร์ติเนสมีความเป็นผู้นำ เกมรับเนี่ยมันมีความเป็นผู้นำในเกมรับแล้วก็เป็นประตูตัวเก๋าคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีก
32 ปีแล้วตอนนี้
ใช่ก็ถึงฟอร์มในพรีเมียร์ลีกมันจะไม่ได้ดีเด่อะไรขนาดนั้นนะแต่ถามว่ามันมีเซฟเวอร์ไหมมันมี
คือเอาง่ายๆดูน่าไว้ใจกว่าโอนาน่า
ใช่อย่างน้อยอ่ะ มาร์ติเนสมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้เสี่ยงที่จะเล่นขนาดนั้น
โอเค
มันเขาเรียกว่านะมันไม่มีความเสี่ยงในการเล่นขนาดนั้นซึ่งโอน่ามันถามว่ามันเสี่ยงไหมมันเสี่ยงมันมีความเสี่ยงในการเล่นเพราะมันกล้าเล่นเกินไปใช้คำนี้ว่ามันกล้าเล่นแบบในจังหวะที่แบบมันไม่ควรเล่นอ่ะมันก็จะเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืมอืมอืม
ผมก็รู้สึกว่า มัน ก็น่าจะดีนะถ้าเปลี่ยน
โอเค
ถ้าเป็นมาร์ติเนสอะไรเงี้ย
สมมุติได้มาครบ4ตัวเลย กุนย่า
ครับ
เอมเบลโม เยอเคเลส
นะฮะ
มาร์ติเนส
มาร์ติเนส
เป็นไงแมนยูถ้า4ตัวนี้
แชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์คาราบาวครับแชมป์เอฟเอครับ
ได้
จะเป็นใครเราก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนึง
อ๋อ อ๋อไม่เกี่ยวกับแมนยู
ไม่รู้ไม่ได้พูด
ก็อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่ใช่มันก็ต้องไปลุ้นอีกทีนึงว่าจะเป็นใครแต่ว่า
ตกใจ ตกใจนึกว่า 3ถ้วย
สี่ตัวนี้มาน่าจะทำให้ยูไนเต็ดน่าจะมีอะไรดีขึ้น
โอเค
ไม่มากก็น้อย
โอเคโอเค
ใช่
อ่ะนี่ก็เป็นความคิดเห็นของป๋ากุ๊กพรีเมียร์ลีก ดีทุกอย่างเลยยกเว้นกลืนเสลดลงไว้นี่แหละแล้วเสียงดังด้วย
อ๋อ ตอนแรกจะแบ่งแล้วแต่เอ้ยเสียดายเก็บไปกินเองดีกว่า
จริงๆก็ไม่น่าทำสถุนอะไรตรงนี้
อ๋อโอเค
ที่เพจคนอื่นอ้าวฝากไปติดตามอาจารย์กุ๊กด้วย KR Sport Radio นะครับผม
สวัสดีครับ
ก็จะออกจาก NR แล้วเพราะว่า
ไหนจะบ้าเหรอติดตามไม่ได้ตั้งแต่ KR แล้ว อย่าให้รู้นะใครเป็นคนสร้างอ่ะ ยอมไม่มี
อ้าวคิดเห็นยังไงคิดเห็นเหมือนป๋ากุ๊กไหมก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะจ๊ะ แล้วก็ฝากผู้ใหญ่ใจดีของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับที่เล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่งช่วยลดกลิ่นอับของน้องชายไม่บาดไม่คันใช้ได้กับขนทุกส่วนในร่างกายมีให้เลือก3สีสีดำสีเบจสีฟ้าและไข่กรูมมิ่งไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะตอนนี้เขามีกล่องใหม่แล้วถ้าใครได้กล่องแบบเก่าของปลอมแน่นอนและไข่กรูมมิ่งก็มีโปรโมชั่นนะครับลดใหญ่แห่งปีเที่ยงคืนวันนี้ราคา 1,400 บาทเท่านั้นและผลิตภัณฑ์ใหม่ไข่ cleanser cleanser ล้างน้องชายจากแบรนด์ไข่กรูมมิ่งช่วยลดกลิ่นอับระหว่างวันจากเหงื่อและขี้ไคลหมักหมมมีค่า pH เป็นกลางอ่อนโยนกับน้องชายขวดสีฟ้าเป็น Refreshing Cool เย็นนิดๆใช้ตอนร้อนๆให้ความรู้สึกสดชื่นไปจัดกันได้นะ2แบงค์แดงมีทอนครับ